บางคนอายุเกินก็ใช้เป็นข้ออ้างในการเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมาย สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็พาทุกคนออกมาปั่นจักรยานเล่นกันสักหน่อยนะครับริมคลองเหมือนเดิมนะครับรอบๆนิคมแถวนี้แหละนะครับผมไม่ได้ไปไหนไกลหรอกช่วงนี้ก็ว่างเยอะนะครับงานไม่มีงานน้อย โอ ที ก็น้อยวันเสาร์ก็ไม่ได้ทำแล้วหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็พอได้มีเวลาทำคลิปบ้างช่วงนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเกาหลีอีกไม่กี่เดือนอีกสักประมาณเดือนกว่าสองเดือนนี้ก็ร้อนแบบเต็มพิกัดแล้วนะครับผมเกาหลีถ้าเวลาหน้าร้อนเนี่ยโอ้มันร้อนจริงๆนะครับร้อนอบอ้าวอะร้อนไม่มีลมร้อนจริงร้อนจังร้อนเหมือนเหมือนเราอยู่ในโอ่งอ่ะเหมือนอบเลยนะครับเหมือนเตาอบเลยหน้าร้อนที่เกาหลีเนี่ยฝั่งนี้ก็กั้นกำแพงทำเนี่ยทำโรงงานครับนิคมอุตสาหกรรมฝั่งนี้เนาะส่วนอีกฝั่งนี้ก็เป็นนิคมนะครับนิคมที่ผมทำงานอยู่คลิปนี้ก็มีคอมเมนต์มาตอบอยู่นะครับผมจาก เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับความคิดเห็นนะครับให้ข้อคิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันหยิบมาพูดคุยกันนะครับผมก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปครั้งก่อนนะครับเกี่ยวกับตม.เกาหลีกวาดล้างแรงงานผิดกฎหมายอย่างหนักแล้วก็ทำให้เกษตรกรออกมาประท้วงขาดแคลนแรงงานก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่าแรงงานพม่ากัมพูชาเยอะแยะเกาหลีเขาจะเอาไหมล่ะถ้ารับได้กับแรงงานบ้านป่าเมืองเถื่อนพวกนี้โอ้ <laughs> คุณพี่ไปโกรธอะไรเขามาหรือเปล่าครับถึงได้คอมเมนต์แบบรุนแรงขนาดนี้นะครับก็ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเกาหลีเนี่ยเขาก็รับแรงงานชาวกัมพูชาพม่าเหมือนกันนะครับผมเข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมายเหมือนกันนี่แหละระบบเดียวกันกับแรงงานไทยที่เข้ามาทำงานในเกาหลีเลยนะครับก็คือสอบผ่านมากับกรมแรงงานหรือระบบ eps นั่นเองสอบผ่านเข้ามาเหมือนกันเลยแล้วก็สามารถมาสอบเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่า อี เจ็ด ที่นี่ได้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับผมที่ผมไปเรียนภาษาที่ที่ศูนย์ที่โรงเรียนนะครับผมก็มีกัมพูชามีพม่าไปเรียนเหมือนกันนะแล้วก็ภาษาเขาเก่งด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าแรงงานที่เราพูดถึงว่าเขาบ้านป่าเมืองเถื่อนนะผมก็ไม่อยากให้ใช้คำนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนที่มาทำงานที่เนี่ยเขาก็เคารพกฎเกณฑ์ของที่นี่ของที่นี่เหมือนกันนะครับของที่เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับไม่มีใครจะมากล้าบ้านป่าเมืองเถื่อนทุกคนต้องอยู่ในกฎในระเบียบกฎหมายค่อนข้างที่จะเข้มงวดรุนแรงแม้แต่ใครทำกระเป๋าสตางค์หรือของหล่นหายอย่างเงี้ยหล่นอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยกล้าหยิบของกันนะเขาปล่อยไว้อย่างนั้นก็มีไม่กล้าเก็บไม่กล้าหยิบแล้วโดยเฉพาะพวกบัตรบัตร เอ ที เอ็ม บัตรธนาคารเนี่ยถ้าหยิบไปใช้นะครับโอ้คุณโดนนะครับผมแม้แต่พวกโทรศัพท์มือถือหรือว่ากระเป๋าสตางค์หล่นในรถไฟฟ้าใต้ดินหรือรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ตามกันได้คืนนะครับผมก็แจ้งตำรวจแล้วก็เช็คตามสายรถเมล์ที่เราขึ้นอย่างเงี้ยก็ตามให้ได้นะครับส่วนใหญ่ไม่หายนะครับผมหาได้คืนแล้วเขาก็ไม่กล้าหยิบของกันด้วยแล้วความปลอดภัยของที่เนี่ยแม้จะเป็นเวลากลางคืนหรือทางเปลี่ยวทางเดินเขาทางบนเขาอะไรเงี้ยผู้หญิงเดินคนแก่อะไรเดินทางเปลี่ยวเนี้ยไม่มีอันตรายครับความปลอดภัยนี่ถือว่าเกาหลีนี่ยอดเยี่ยมเลยความปลอดภัยในเกาหลีเนี่ยดีมากจริงๆนะครับผมผมเห็นแล้วผมเคยไปเดินเขานะครับกับคนเกาหลีไปเดินเขาแบบขึ้นไปอ่ะแล้วทางตรงนั้นมันเป็นป่าใช่ไหมครับมีผู้หญิงเดินนะก็ผมก็คิดว่าโอ้โห กล้าเดินมาคนเดียวอย่างเงี้ยถ้าเป็นที่บ้านเราอ่ะผมพูดตรงๆเนาะอันนี้พูดตรงๆกันเลยถ้าเป็นที่บ้านเราผมว่าต้องมีเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดคาดฝันกันบ้างแหละอันนี้ความปลอดภัยในเกาหลีนี่มันเยอะจริงๆแล้วผมเคยทำงานกับผู้หญิงคนเกาหลีนะครับที่โรงงานเก่าเมื่อครั้งก่อนเลิกงานสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วทางซอยที่เขาเดินกลับมันเปลี่ยวไม่มีไฟเลยนะเขาก็เดินกลับทุกวันอ่ะคิดดูความปลอดภัยมันเยอะจริงๆสำหรับเกาหลีก็อย่างที่คอมเมนต์มานะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับความคิดเห็นคำว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนผมว่าคิดว่าใช้ไม่ได้กับที่เกาหลีนะครับผมกฎหมายของเกาหลีค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับก็ประมาณนี้แล้วมีอะไรอีกเริ่มร้อนแล้วนะครับเนี่ยนี่บรรยากาศแถวนิคมจักรยานก็ปั่นบ้างจูงบ้างนะครับผมแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาคลิปเดียวกันนั่นแหละที่ตมกวาดล้างหนักๆแล้วก็เกษตรกรประท้วงนั่นแหละเขาคอมเมนต์มาบอกว่าเกาหลีเขาไม่ผิดนะครับคนแรงงานที่เข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมายนั่นแหละผิดเอออันนี้ผมก็เห็นด้วยนะการมาทำผิดกฎหมายมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วก็ฟังแต่ชื่อการเข้ามาแบบไม่ถูกต้องอ่ะอาศัยช่องทางการมาเที่ยวมากับทัวร์มาเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็ผิดกฎหมายนะครับเออผมก็ขอบคุณนะครับก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ที่ผมพูดในตรงนี้นะครับผมก็ไม่อยากไม่ได้เข้าข้างใครนะครับก็ผมก็เข้าใจนะครับคนที่เข้ามาเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายเนี่ยไม่ใช่แม้ว่าไม่เข้าใจนะเข้าใจอาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างบางคนอายุเกินก็ใช้เป็นข้ออ้างในการเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายบางคนเรียนสอบไม่ผ่านบางคนเรียนบางคนสอบเพื่อที่จะเข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมายเรียนหลายรอบสอบหลายรอบก็ไม่ผ่านก็อาจจะเกิดความท้อเกิดความเหนื่อยล้านะครับแล้วก็คิดว่าไปทำงานแบบผิดกฎหมายโดยช่องทางการทัวร์ท่องเที่ยวเนี่ยมันจะง่ายกว่าก็เลยเลือกที่จะมากันเยอะแยะก็เป็นเหตุผลที่ว่าประเทศไทยบังคับใช้การลงทะเบียน เค อี ที เอ ก่อนเข้าเกาหลีโดยที่ไม่ได้รับการยกเลิกเหมือนประเทศอื่นๆที่เขาได้รับการยกเลิกนะครับไม่ต้องลงทะเบียน เค อี ที เอ นะผมก็คิดว่าประมาณนั้นผมก็อยากจะเตือนนะครับไม่ไม่ได้อยากแนะนำให้มาทำงานแบบผิดกฎหมายกันหรอกมันเพราะว่ามันห้ามกันไม่ได้หรอกใครอยากจะมาเขาก็มานะครับ <laughs> มันห้ามเขาไม่ได้หรอกถ้าจะพูดกันตรงๆอ่ะเขาก็จะว่าเราอย่างนี้นะเขาว่าเออไม่ได้หาให้กูแดกอะไรประมาณนี้ไม่ได้หาให้กูกินไม่ได้หาใช้หนี้ให้อย่างเงี้ยก็พูดอย่างนี้แหละนะครับผมก็รู้ๆกันอยู่คนไทยเราพูดกันตรงๆอย่างนี้แหละนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับผมที่ผมไม่อยากให้มาแบบผิดกฎหมายอีกเหตุผลหนึ่งก็คือไม่อยากให้โดนหลอกกันมันจะมีพวกนายหน้าหรือเอเจนซี่หากินกับพี่น้องเราคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในการทำมาทำเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็จะเอาเงินเดือนมาอ้างนะครับเอาอะไรต่างๆนานาเอาหน้าม้าบ้างหน้าม้าที่ทำงานอยู่ที่เกาหลีนะครับเอามาอ้างว่าทำงานที่เกาหลีแล้วได้เงินเดือนเยอะเป็นแสนคู่ผัวเมียได้แสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาหลอกมาอ้างกันแล้วคนที่โดนหลอกเนี่ยก็จะเกิดความโลภตาลุกวาวแล้วก็ทำให้เกิดเกิดอารมณ์อยากจะไปนะครับโดยที่ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลว่าการไปทำงานเกาหลีแบบถูกกฎหมายอ่ะมันก็มีแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็ประมาณนี้แหละนะครับส่วนใครผิดใครถูกนะครับมันก็ผิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นนายจ้างเกาหลีที่จ้างแรงงานผิดกฎหมายแล้วก็คนที่มาเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับมันก็ผิดทั้งสองฝ่ายนะไม่มีใครผิดใครถูกหรอกมันก็ด้วยกันทั้งสองฝ่ายถ้าไม่มีคนจ้างก็ไม่มีใครทำถ้าไม่มีคนทำให้ก็ไม่มีใครจ้างได้มันก็ด้วยกันหรือใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องของการเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายสร้างผลเสียโดยส่วนรวมมันจริงไหมแล้วคนที่มาเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายเนี่ยคิดว่าตัวเองผิดไหม อะไรประมาณเนี้ยนะครับมันผิดจริงไหมมันผิดรุนแรงขนาดนั้นจริงไหมมันไม่เกี่ยวหรอกอะไรประมาณเนี้ยเราจะมาทำงานแบบผิดกฎหมายมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครหรอกมันเป็นเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยเราคิดเห็นยังไงกันบ้างแต่สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากว่าใครเข้าข้างใครหรอกผมก็หวังดีไม่อยากให้มาทำงานแบบผิดกฎหมายกันหรอกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมฝากติดตามในคลิปต่อไปของอุ้มเขยภูเก็ตด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ